สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้า กับแดดอ่อนๆนะครับ ก็อยู่หน้าห้องเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้ ก็ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่มันก็น้ำก็ลดลงแล้ว เมื่อวานนี้น้ำท่วมแถบเนี้ยท่วมหมดนะครับเนี่ย น้ำท่วมนะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วครับ ห้องเช่าน้อยๆนะครับ อยู่ข้างบ่อปลาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลานะครับนี่ แดดก็เริ่มจะออกแล้ว แดดก็ออกแล้ว แต่ว่ายังไม่ร้อนนะครับ ก็น่าจะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ คนไปค้าขายก็กลับมานะครับ เช้าก็ไปขายแต่เช้า เดี๋ยวพาไปดูปลานะครับ เพราะว่าน้ำมัน ลาดเข้าหากันได้ แล้วอ่ะมันเดิน ไม่รู้ว่าเป็นปลาดุกหรือปลานิล กันนะครับ จนท่วมสะพานนะครับเนี่ย แต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ตัว คันดิน นู่นนะ นู่นนะ ปลาครับ น้ำฝนตกเมื่อวานตอนเช้า น้ำท่วม คันดินนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นคันดินที่เราเดินข้ามไปข้ามมาได้ ปลาตัวเบ้อเร่อแล้วนะ <coughs> ปลาดุกนะครับ ทีนี้ปลามันก็เข้าถึงกันหมดแล้ว นะครับ ปลาตีน้ำ อันนี้ข้างบ่อปลานะครับ ทีนี้จะเดินข้ามฝั่งก็เดินไม่ได้ละเพราะว่าน้ำมันท่วม จะไปดูต้นมะนงมะนาวนี่ก็ไม่ได้แล้ว ครับ ก็วงการทัวร์ก็ยังไม่มีงานนะครับนี่ก็ ถ้าพูดกันตรงๆก็ ส่งออกวันที่หนึ่ง นะครับจบงานวันที่หนึ่งแล้วก็สองสามสี่ อ่า วันนี้วันที่ห้าก็ครบ สี่วันนี้แหละ ที่ยังไม่มีงานนะครับในการทำทัวร์ นะครับก็ต้องรอ รอไม่รู้วันไหนเขาจะจ่ายงานนะครับ ก็ต้องรอไปนะครับ ก็อยู่ข้างบ่อปลาข้างป่ากล้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่นั่น ก็รองานต่อไปไม่รู้ว่าจะ กี่วัน นะครับ บางคนก็ รอไม่ไหวก็ไปหาแท็กซี่มั่ง นะครับ <coughs> ค่าใช้จ่ายไม่พอเพียง ขับรถทัวร์ก็ไม่ใช่ว่าจะ รายได้ แน่นอนนะครับเพราะเงินเดือนไม่มี นะครับมันก็ได้กินแต่เบี้ยเลี้ยงไป วันวันหนึ่ง นะครับ ลงถ่ายคลิปก่อน เอาเศร้าๆนี่นะ ไล่สดได้แล้วนะเจ้า ครบหาสิบคนเหรอ เออเมื่อวานนี่ยอดขึ้นหาคน เออ
ไปหลังกัน
ฮะ
โฆษณานั่น
ครับ ยางปัดน้ำฝน สนั่นพินจวด
อืม
ชาแนลนะครับ นี่
ของแท้
ของเที่ย ตัวจะบาทยังสิ
ซื้อมาหก สั่งใส่เขาสกรีนให้
จักตัว
หกตัว
ตัวละจักบาท
เจ็ดร้อย ทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบ
ตัวบ่ถึงร้อยเลย
ถึงอยู่หกตัว
เฮ้ยหกตัวเจ็ดร้อยแปดสิบตัวละร้อยกว่าบาท
มันจะกินไง
เออ
กินหลัง
บ่ให้เขาเฮ็ดอันนี้นำเว้ย Facebook เอ่อแล้วก็ YouTube เออแล้วก็เลี้ยว ให้เขาเฮ็ดให้
ลืมไปนี่ลมไป เอาไปยังเดี๋ยวหารุ่น
เอาหารุ่นมันบ่
ไปมันเบื่อ
สั่งสั่งทางใดนี่อยากได้เสื้อแขนสั้นข้อปก เป็นกระดุมยังสี่ไหม
สั่งอยู่ในไอ้ ลาซาด้า
ลาซาด้าบ่
น่าจะได้ขึ้นมานี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจีออกไปเจ้าจีออกไปยังนี่
ยอมไปแล้ว
เออเดี๋ยวออกไปหาจีไปคุยพูดละ
ได้เลย กินยังวะ
บ่ จะกินยัง
อืมงานนี้ เดี๋ยวแป้วะเอาวะ
บ่กาแฟกินแล้ว กินแต่เช้าหรอ ก่อยบ่ได้หรอกตีห้าตีสี่กว่าก่อยตื่นแล้ว
อืม
ตื่นมากก็ เสียบน้ำเสียบ
ผ้ามันผ้ามันนิ่มดี
เออมันอยากได้อยากได้อยู่แต่ว่าอยาก
ผ้ามันใส่
อยากได้เป็น
ผ้าผ้ามันผ้ามันนิ่มมันมันบ่ฮ้อน
เสือมันไม่ไม่ข้อยก็จีอยากให้เขาทำ
มี
อ่าคนขับรถทัวร์ ชาแนล
มีหลายสีเด้อ
แล้วก็สมเกียรติ แฟนเอคนขับรถทัวร์แฟนเพจ
อืม
อืม ก็อยากสั้น
เดี๋ยวข้าวรุ่มกันเอา
เออ
สั่งอีกก็ได้
เดี๋ยวข่อยจีลองเฮ็ดเบิ่ง
ราคาตัวละ ร้อยกว่าบาท ใส่หลายตัวนึงติ
งาน
สกินสกินแบบไหนบอกเขาเลย
ขายได้จักตัวบ่เนี่ย
ฮะ
ขายได้จักตัวบ่
เอียง
เสื้อ
มันจะขายยังไง
เอาคือว่าเสื้อก็ขาย
ว่าไปซื้อบ่ขายเอามาใส่เจ้าของ
บ่
<laughs> บ่ได้ขายเลยเอามาใส่ตรงวัน
เออ
มันหลายสีนะ
เออ
หกตัวก็มีสีฟ้าสีน้ำเงิน
อืม
สีแดง
อืม
เอาทุกสี
อืม
นี่ติดโฉลกสีอะไรเขาก็ว่าไป แต่แล้วแต่ที่ใส่ ไม่ได้ขายเลย
ถ้าแม่นมีรูปเจ้าใส่
อืม
ใส่ตั้งหน้านี่เป็นแบรนด์ของเจ้าเองเลย
อืม
เออ
อืม
เออ
ขนาดขนาดมันเฮ็ดได้ซ้ำที่แรกว่าเดียว
แบรนด์แบรนด์ของสนั่นพินจวด อืมสิดีเด้
อืมงาน
มีรูปเจ้าถือพิน ดีด พินนะ
อืมอยากได้ข้างหน้าเลยเด้อ
เออมีเป็นรูป
แต่ว่าเขาว่าส่วนมากสิใส่ข้างหลัง สกินหลัง
ข้างหลังก็บอกบ่รูปรูปเจ้าบ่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 ชัด
บ่ชัด ก็เฮ็ด ส่ำนี้ลองเบิ่งลองเขียนมาจั่งซี้
อืม เดี๋ยวอาบน้ำก่อนถ้าได้อาบน้ำได้นี่
เออสิไปให้ยายมันสิเฝ้า
ไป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 ส่งยายน้ำติ
เออก็ไปส่งแล้ว
ไปส่งมาแล้ว โอ้ไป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 เจ็ดโมงกว่าแล้ว ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อฝาก ซอยสนับสนุน นะครับ ในการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์บ่ข้ามโฆษณานะครับ จะได้ก็ฝากนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ